สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำยำเส้นแก้วกุ้งหมึกค่ะ ใส่น้ำเชื่อมคาราเมลลงไปเลยนะคะ หนึ่งกระบวยค่ะ ใส่น้ำปลาร้าของร้านยัวยำลงไปนะคะ หอมนัวอร่อยมาก ใส่น้ำมะนาวลงไป นี่เป็นน้ำมะนาวคั้นสด ไม่ใช่มะนาวขวดนะคะร้านเรา แล้วก็ใส่เป็นพริกลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงชูรักค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ผงปริศนาหมดแล้วนะคะ วันนี้เราไม่ใส่ค่ะ แล้วก็คนนะคะ คลิปนี้นะคะ ตอนที่เราถ่ายทำอยู่นะคะ ปิดร้านแล้วค่ะ ไม่ใส่ถุงมือนะคะ เดี๋ยวจะมีดราม่า ต่อมานะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆ ที่ร้านใช้กุ้งไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็ปลาหมึกใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็คนค่ะ โคเร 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 อุ้ย โคเร อันนี้นะคะจะเป็นเส้นแก้วค่ะ ใส่ลงไป คนค่ะ โคเร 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 เสร็จแล้วค่ะ ยำเส้นแก้วกุ้งหมึกตัวใหญ่ๆ จ้า